สวัสดีค่ะ ดีจาก Estate อลาดินค่ะ วันนี้นะคะดีจะพามาชมบ้าน super luxury นะคะของโครงการแสนสิริค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านที่เป็นหลังหัวมุมนะคะ แล้วมีพื้นที่ดินถึง สองร้อยสามสิบสอง ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยถึง หกร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ หลังนี้ใหญ่แล้วก็ luxury มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ เชิญเลยค่ะ ส่วนสไตล์ของบ้านหลังนี้นะคะเป็นแบบ British Regency Style ค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะซุ้มประตูโค้งแล้วก็เหล็กดัดสีดำนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะเรายังหันหน้าบ้านนะคะไปทางทิศใต้ค่ะ แล้วก็พื้นที่นะคะถึง สองร้อยยี่สิบสาม ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยถึง หกร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ในส่วนของลานจอดรถในตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นคอนกรีตสแตมป์ค่ะ แล้วดูสิคะเขาให้พื้นที่มาเยอะมากเลยนะคะ สามารถจอดได้ถึง แปด คันทีเดียวนะคะ ภายในร่ม สี่ คัน แล้วก็นอกร่มนะคะ อีกประมาณ สี่ คันค่ะ อ่าเรามาดูตรงจุดนี้นะคะ จะบอกว่ามันเป็นความพิเศษนะที่ทางโครงการนะคะเขาแบบใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีผู้สูงอายุนะคะ อยู่ในบ้านต้องใช้รถเข็นนะคะ หรือว่าเราอาจจะลากของอะไรหนักๆอย่างเช่นกระเป๋าเดินทางนะคะ มุมนี้เนี่ยเขาก็จะทำ slope ไว้ให้ค่ะ เพื่อ connect นะคะ เข้าสู่ประตูบ้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมภายในตัวบ้านกันนะคะโหแค่ประตูหน้าบ้านเนี่ยก็ดู grand นะคะมากๆเลยเนาะ เชิญเลยค่ะ โอเค เรามาสู่ part แรกของบ้านกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า foyer ของบ้านค่ะ เขาอาจจะทำเป็น connect นะคะ กับบริเวณบันไดนะคะ ของตัวบ้าน แล้วก็เพิ่มกับโถง double volume นะคะ เพื่อให้เวลาเราเปิดประตูบ้านเข้ามาเนี่ยนะคะ มีความแบบโอ่อ่าแล้วก็อลังการค่ะ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านมือหนึ่งค่ะ แล้วก็มีทั้งหมด ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำนะคะ บริเวณตรงนี้ที่ดียืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าโถง common room นะคะ ก็คือเราสามารถลงโซฟาเป็น living room ได้เลยค่ะ และตรงนี้เราจะมีประตูที่เป็น connect เชื่อมต่อนะคะ ก็คือจะเป็นห้องนอนล่างค่ะ เราสามารถเพิ่มตรงนี้เนี่ยเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุได้เลยนะคะ ในส่วนของห้องนอนชั้นล่างนะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวให้เลย แล้วด้วยความที่เขาอะคำนึงถึงรายละเอียดค่ะว่าเผื่อจะให้ผู้สูงอายุนะคะที่ไม่ต้องขึ้นบันไดนะคะ สังเกตไหมคะว่าบริเวณพื้นเนี่ยจนถึงห้องน้ำเนี่ยมันจะเป็นแฟลตเลยนะคะ ก็คือสามารถให้เป็นรถเข็นค่ะเข้าไปด้านใน แล้วก็ยังออกแบบให้มีที่นั่งนะคะ เอาไว้เผื่อนั่งอาบน้ำได้ด้วย เชื่อมต่อในส่วนถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเขาเรียกว่า dining area ค่ะ ตรงนี้เราจะมี pantry ครัวฝรั่งนะคะ สไตล์ยุโรปให้อ่าแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะคะ เตาอบนะคะ รวมถึงซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็ built-in ตู้มาให้เรียบร้อยเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูห้องน้ำของชั้นล่างกันนะคะอ่าเปิดมาเลยนะคะบีจะบอกว่าชอบการดีไซน์ของเขามากเลยนะคะโดยเฉพาะบริเวณพื้นเห็นไหมคะ
พื้นสวย
British Regency Style นะคะอ่ามันจะมีความหรูหราไฮโซนะคะ ผู้ดีอังกฤษนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูตรงนี้ค่ะ นี่เขาจะออกแบบนะคะ พวกสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำนะคะนี่จะเป็นของ Kohler ค่ะที่เป็นแบบ
เป็นสไตล์อังกฤษเนาะ
ใช่เขาเลือกเป็นเขาเรียกว่า Vintage Style ค่ะ นี่นะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมชั้นสองกันนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นค่ะ และข้างบนนะคะเราจะมีห้องทั้งหมดสี่ห้องนอนด้วยกันค่ะ ขึ้นมาถึงชั้นสองปุ๊บนะคะ เราจะมาชมห้อง Master Bedroom กันก่อนเลยค่ะ โอ้ประตูแบบหรูหราอลังการมากเลยนะคะ แล้วจะบอกเป็น Master ที่แท้ true นะคะ ก็คือแทบจะแบบครึ่งบ้านเลยนะคะ ของชั้นสองเนี่ยก็คือจะเป็นห้อง Master ใหญ่ๆแบบนี้เลย นะคะนี่ชอบมากเลยนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยบีว่าเขาน่าจะออกแบบให้เป็นบริเวณที่เป็นโซน bedroom แล้วเป็นเตียงนะคะ แล้วตรงมุมนะคะ อีกมุมนึงนะบีว่าสามารถทำเป็นมุมทำงานหรือว่าเป็น living area แบบเล็กๆนะคะ เอาไว้แบบเป็นมุมพักผ่อนนะคะ ภายในห้องนอนได้ด้วยค่ะ ไฮไลท์ของห้อง master อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่โอ้โหเหมือนแบบเป็นพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยจะต้องปลื้มกับสิ่งนี้ค่ะ ก็คืออ่างอาบน้ำสไตล์แบบอังกฤษเก๋ไก๋มากเลยนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยนะคะเขาออกแบบมานะ สวยงามมากเลยนะคะหรูหรานะคะ แนววินเทจนะคะ luxu มากนะ ตรงนี้เนี่ยนะคะเขาใช้หินนะ ชื่อว่าหิน White Venus นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว top ตัวพื้นแล้วก็ผนังนะคะ เพื่อเป็นการแบบเขาบอก White Venus เนี่ยมันเป็นแบบหินที่สีขาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการตัดลูกเล่นกับสีดำนะคะ เพื่อให้มันเกิดความแบบสว่างแล้วก็โดดเด่นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตรงนี้เขายังแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เราด้วยนะคะ ก็เขาเรียกว่าห้องน้ำเนี่ยไม่ชื้นแน่นอนนะคะ
โอ้ยหรูจัง
เหมือนแบบอยู่ในโรงแรมที่ประเทศอังกฤษแบบ
อืม
หกดาวนะคะอ่ามุมนี้ให้มาดูโซนแห้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมของสุขภัณฑ์นะคะอ่าฝั่งนี้ โอ้โหเปิดเอง
โอ้ย มันเปิดเองเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นนะคะของห้องน้ำใน Master Bedroom กันค่ะอ่า จุดนี้เขาเรียกว่า parlor ค่ะ บางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า parlor คืออะไรนะคะเขาเรียกว่าระเบียงนะคะที่เป็น indoor ค่ะ อยู่ภายในเนี่ยค่ะบริเวณนี้เนาะนะคะเผื่อบางท่านนะคะอาจจะอยากแบบมีจากุซซี่สวยๆนะคะ แต่ไม่อยากตากแดดนะคะ แต่สามารถรับลมได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไฮไลท์ของเขาก็คือจะเป็นประตูบานเฟียม ดูสิ
เปิดได้หมดเลยเนาะ
เปิดได้หมดเลยค่ะ ทุกบานเลยนะคะ เหมือนถ้าเกิดสมมุติเราอะค่ะ มีอาจจะเป็นชุดนะคะเอ่อรับแขกนะคะมาจิบกาแฟตอนเช้ามุมนี้ก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะมีแบบจากุซซี่กลมๆตรงเนี้ยนะคะนี่มามุมนี้แล้วอยากจะแบบแช่น้ำแล้วก็ take view โอ้โห เก๋ไก๋มากเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์จุดหนึ่งนะคะที่เขาอะทำมาไว้ให้
เหมือนแบบ พักผ่อนเป็นมุมพักผ่อนเลยเนาะ
ใช่ทำมาไว้ให้ให้แบบในตัวบ้านเลยนะคะ แล้วจะบอกว่าประตูทุกบานในบ้านเนี่ยนะคะ เป็นประตูของ Torsten ด้วย
รถแห้ง
อ่านะคะ ก็คือเป็นแบรนด์แบบอันดับหนึ่งเลยนะคะ คุณภาพมากๆเลยค่ะ อ่าตรงนี้เขาก็จะมีโถงเพิ่มขึ้นมานะคะ ให้เราใส่ walk-in closet นะคะโอ้โหใหญ่มากเลยนะคะ ความจริงถ้าเกิดลงเตียงยังลงได้เลยนะคะ แล้วว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีเสื้อผ้าเยอะๆนะคะ แน่นอนค่ะ ลงได้แบบจัดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องถัดไปกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ บริเวณชั้นสองนะคะ ก่อนที่จะถึงห้องจับปีกอีกฝั่งของบ้านนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าโถงบริเวณชั้นสองเนาะเอาไว้บางท่านนะคะ อาจจะเป็นมุมพักผ่อนเพิ่มเติมนะคะ เป็นเครื่องออกกำลังกายก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นมุมพระนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็น space ที่เป็นเขาเรียกว่าฟังก์ชันไว้ให้เราสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะอ่ะมาสู่ตรงนี้กันค่ะ ก็คืออีกสามห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละห้องกันค่ะ ในจุดนี้นะคะเราจะมีห้องนอนตรงนี้อีกสามห้องนะคะ เรามาดูห้องแรกกันก่อนเลยนะคะ ทางโครงการก็จะให้มาเป็นห้องแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ
อุ้ยใหญ่มาก
ใหญ่นะ จะบอกว่าใหญ่แบบนี้ทุกห้องเลยนะคะ อันนี้เป็นมุมที่ลงเตียงนอนได้ ตรงนี้ก็เป็นมุมที่ไว้ลงตู้เสื้อผ้าหรือว่า walk-in closet ได้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำมาให้แบบนี้นะคะ กั้นฉากเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากๆ ห้องนอนถัดมาเลยค่ะ นี่ ก็จะเป็น
สเปซกว้าง
ห้องกว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็มุม walk-in closet ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนสุดท้ายนะคะของชั้นบนกัน ห้องนี้ก็จะอาจจะใหญ่กว่าห้องอื่นๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกั้นโซนไว้ให้ ตรงนี้เป็นนะคะบริเวณเตียงนอนเนาะนะคะ แล้วตรงนี้หันไปทางหน้าบ้านค่ะ แล้วก็ มุมที่เปิดเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมเอาไว้เป็น walk-in closet ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำในตัวค่ะ แปลว่าทุกห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำในตัวให้หมดเลยนะคะ อ่ามีอีกโซนหนึ่งค่ะที่บียังไม่ได้พาไปชมนะคะ ก็คือโซนของแม่บ้านค่ะ เดินตามบีมาเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเจอมุมแรกเลยนะคะเขาเรียกว่ามุม laundry นะคะ ตรงนี้ทางโครงการเตรียมท่อนะคะ มุมต่างๆ ไว้สำหรับเครื่องอบผ้าเครื่องซักผ้าให้เราเรียบร้อยแล้วนี่มี built-in นะคะ ไว้สำหรับแขวนรีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เก็บอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยบีชอบตรงนี้มากเลยอ่ะมันคือการแบบได้เก็บพวกอุปกรณ์ที่เป็นไม้ยาวๆค่ะอ่ามันจะได้ทำให้บ้านเราดูไม่รกนะคะ
ใช่ใช่
ดีงามสุดๆนะคะอ่ะเดินตามบีถัดมาค่ะ มุมนี้เป็นครัวไทยค่ะ ไม่ต้องไปต่อเติมใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ครัวไทยมีให้กับแม่บ้านของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นครัวหนักเลยนะคะ มีฮูดมีเตาอะไรให้ครบหมดเลยค่ะ built-in เรียบร้อยนะคะอ่ะ ตรงบริเวณมุมนี้นะคะ ก็จะมีห้องแม่บ้านให้กับนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยทั้งหมดสองห้องด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นห้องซ้ายกับห้องขวานะคะ นี่กว้างขวางกำลังดีเลยนะคะ
ห้องกำลังดีเนาะ
ใช่นะคะ maid อยู่สบายแน่นอนนะคะ รวมถึงมีห้องน้ำของ maid อะแยกให้ เป็นสัดเป็นส่วนค่ะนี่คือห้องน้ำ maid นะคะ
อ๋อห้องห้องน้ำเมดก็ดูดี
ใช่นะ แล้วก็มีประตูถัดมาตรงนี้บางคนบอกอุ๊ยเอาห้อง maid มีสามห้องเหรอไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นห้องเก็บของค่ะ
สะดวกให้ให้ดูได้ไหม
มีห้องเก็บของเอาไว้อีกห้องหนึ่งนะคะ
อ๋อโอ้โหห้องใหญ่
ใช่แล้วค่ะ ก็ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโซน maid area นะคะ ที่แบบจัดเต็มฟังก์ชันมาให้ครบเลยค่ะ ถ้าพูดถึงโครงการบ้านแสนสิริพัฒนาการนะคะ location เนี่ยคือทำเลทองมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะเราสามารถเข้ามาจากทางพัฒนาการซอย สามสิบสอง นะคะ หรือว่าซอย สามสิบ ก็ได้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยห่างจากทองหล่อค่ะ เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเอ่อ facility นะคะ รอบๆเนี่ยใกล้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ ซีคอนสแควร์ พาราไดซ์พาร์คนะคะ หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ ตรงนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อนะคะ ไปตรงจุดทางด่วนหรือว่า เอ็ม อาร์ ที หลาย ๆ สถานีเลยค่ะ รายละเอียดบ้านหลังนี้นะคะ เป็น Type แสนสิริหกนะคะ เป็นไซส์ รอง top นะคะของโครงการเลยค่ะ และมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ หกร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ อยู่บนที่ดิน สองร้อยสามสิบสอง ตารางวานะคะ สามารถจอดรถนะคะได้ถึงทั้งหมด แปด คันด้วยกันนะคะ ในร่ม สี่ ภายนอก สี่ นะคะ และบ้านหันหน้าทางทิศใต้ค่ะ ภายในบ้านนะคะเป็นบ้าน สอง ชั้นค่ะ แล้วก็เป็นบ้านมือหนึ่งนะคะ รอพร้อมการตกแต่งค่ะ มีทั้งหมด ห้า ห้องนอนนะคะ หก ห้องน้ำ มี สอง เมดแม่บ้านนะคะ แล้วก็มีแพนที่ครัวฝรั่งนะคะ แล้วก็มีครัวไทยให้ให้อีกด้วยค่ะ หากท่านใดนะคะ อยากจะมาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้นะคะ ด้วยตาตัวเองนะคะ สามารถติดต่อบีนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวบีจะพาเยี่ยมชมด้วยตัวบีเองเลยค่ะ ช่อง Estate Aladdin ของเรานะคะ ยังมีบ้าน high-end นะคะ ระดับ super luxury สวยๆ อีกมากมายเลยค่ะ ก็ขอฝากกดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ Subscribe นะคะ ช่อง Estate Aladdin ของบีด้วยนะคะ